คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนัน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับเฮีย นี่เฮียก็มีเว็บดีๆไปแนะนำเว็บ UFALIVE24HR หนึ่งเดียวครบทุกวงจรของการลงทุนและค่าน้ำในส่วนและมีโปรโมชั่นมากมายให้เลือก ไม่ว่าจะโปรโมชั่นฝากแรกรับ 5% สูงสุดถึง 3,000 บาท และโปรโมชั่นคืนยอดเสียสูงสุด 20,000 บาท รับได้วันที่ 15 และวันสุดท้ายของเดือนกันไปเลยครับ นี่เรามาอยู่กันที่ค่าย PG นะครับนี่เฮียจะแนะนำเกม ผีเสื้อ นี่เฮียพกทุนมา 7,540 บาทนะครับ ไปที่เบส5 บาท เฮียหมุนทิ้งไปสัก30 ตาก่อนนะ โอ้โหตาแรกเกือบเข้าฟรีเลย มาดูนะครับฟรีจะมาไหม โอ้ มา ไม่มาเอายังไม่ลุ้นอยู่เนาะ ให้ลุ้นอยู่ครับ อีกตัวเดียวก็ไม่ให้กัน เลย กระบูไปเลย สวย สวย อืม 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 เออ เออ ไหลยาวๆ สวยดอน ครับ โอ้ยตัวเดียว หมุนอีกตัวเดียว โอ้ สวย เสื้อผีเสื้อ 60 25คูณ20คูณเท่าไหร่เนี่ย โอ้คูณ25 332 บาทนะครับ ไหลดีจัด10 ตา ตกเข้าฟรี ไหลอีกแล้วไหลยาว โอ้50เลย โอ้ โห ดีกินจะมาไหม เออ ลงมา ยาวไหลยาว สวย ดีจริง สวย ไหลยาวเลยโอ้โห วายสามมาหลายตัวแล้วนะ เออ เพิ่มเป็นเบส10 บาทเลย30 หมุน มาไหมจะมาไหม อืม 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 อือ สวย ไหลไปยาวๆไหลยาวๆไป โอ้ ไหล โอ้ยวายมาแต่ไม่เข้า อืม เฮ้ย เฮ้ย อืม อ้าว จะไม่เข้าสักตาเลย โอ้โหสว ดอกนี้ ไม่ไหลครับ สวยไหลยาวๆเลย นี่ตัวเดียวกดไปเลย ใหม่ 30หมุน สวยไหลยาวๆสีเขียว สีชมพู สีเขียวนี่16 บาท สวย โอ้ วายมาสวยจัดไหลยาวๆครับ เพิ่มคูณไปอีกดอกนี้ สวย79 บาทโอ้โหตัวเดียว เต็มหน้ากระดาน ตัวเดียวอีก อีกกีนจะไม่เข้าให้คนนี้ สวย ไหลยาวๆ เพิ่มคูณเลย สวย โอ้ ไม่ไหลให้เลย นี่ไง ไหลยาวๆไป อุ้ย สีเขียว ลงมา ปีเกมไม่มาเลย สวย เพิ่มคูณครับ ไหลยาวๆโอ้4 บาท หือสวยจัด ไหลยาวๆไป เอาหนังไปนี้ดอกนี้5 บาท ไหลดีไหลนอกดีจัดเลย ลงมา โอ้พีเคไม่มา เฮ้ย เปลี่ยน20 บาทเลยแล้วกัน30 ตาสุดท้ายมาดูกันนะครับ อืม อืม เออ แต่วันนี้ไม่ใช่วันของเรา แต่ก็ไม่เข้า สวย เฮ้ย เปิดเทอร์โบอีก มึงเข้า โอ้ไหล ยาว นี่ เปลี่ยน20 บาทก็ยังไม่มา เดียวอีก ไม่เคยจะให้ ลงมา ไหล 40 40 สีชมพูอีกสวย สีม่วง ฟู อุ้ยตัวเดียว สวย สีชมพูโอ้ ไม่สวย ไหลยาว มา มาลงมาอีก ลงมาอีกแล้ว ลงมาอีก โอ้ รัวเลย รางวัลก้อนโต460 บาท เขียว เขียว400โอ้โห รางวัลก้อนโตแล้ว623 บาท เอาอีกแล้ว มา อุ้ย โอ้โหอะไรดีจัด อีก30หมุนสุดท้ายนะครับ เฮ้ย อีกเกมเข้าให้หน่อยเถอะ สวย ตัวเดียว สีชมพู เบ็ด30 บาท งาน สีแดง โอ้ สวย สีเขียวสีเขียว สีชมพู สวย อะไรวะ มาแล้วมาปั่นเองเข้า ปั่นเองเข้าเนี่ยเลยดอกนี้ มาไหมจะมาไหม สวย ไอดีจัดแล้วบนอีกโอ้โหแล้วบนลงมาอีก โอ้เต็มหน้ากระดานเลย ปั๊บ ตอนนี้ ไหลดีจัด สีชมพูโอ้โห พีไม่เข้าเลย ไหล สำหรับวันนี้เฮียขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้พรุ่งนี้เฮียมาแก้มือ วันนี้ไม่ใช่วันของเฮียนะ ให้เฮียเล่นเกมไหนเว้นไว้นะครับเดี๋ยวเฮียพรุ่งนี้เฮียเล่นให้